มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ โดยทางหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือนะคะเร่งขับเคลื่อนตามนโยบาย Seal Stop Safe ค่ะ เสริมความเข้มแข็งในการป้องกันยาเสพติดตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคเหนือ พลโทกิติพงษ์ชื่นใจชน ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือหรือ นบยสสามสิบห้า เป็นประธานการประชุมหารือถึงแนวทางการปฏิบัติภายใต้แผน Seal Stop Safe นโยบายสำคัญของรัฐบาล เพื่อเป็นการยกระดับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ตามแนวชายแดนอย่างเป็นระบบ การจัดประชุมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่ติดกับชายแดนประเทศเมียนมาพร้อมกับการตรวจเยี่ยมพื้นที่หมู่บ้านตามแนวชายแดนบ้านอรุโนไทยอำเภอ ตำบลเมืองนะนะคะแล้วก็มีจุดตรวจยาเสพติดแก่งปันเต้าเป็นการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการยกระดับค่ะถึงการกำหนดแนวทางการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานด้านความมั่นคงฝ่ายปกครองแล้วก็เครือข่ายภาคประชาชนเพื่อร่วมกันสกัดกั้นการลักลอบการลำเลียงยาเสพติดผ่านช่องทางธรรมชาติในพื้นที่ภูเขาสลับซับซ้อนโดยเฉพาะในเขตอำเภอฝางอำเภอแม่อายอำเภอเชียงดาวอำเภอชัยปราการอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงพื้นที่เสี่ยงค่ะอย่างเช่นอำเภอบางมะผ้าอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยยังเป็นจุดที่มีความเคลื่อนไหวของขบวนการค้ายาเสพติดอยู่เนื่องจากว่ามีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นวาระที่สำคัญของชาติดังนั้นค่ะจึงอาศัยความร่วมมือกับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะการสร้างความเข้มแข็งตั้งแต่ฐานรากระดับพื้นที่อันเป็นกลไกสำคัญในการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหายาเสพติดที่จะทะลักเข้ามาสู่พื้นที่ชั้นในของประเทศด้วยดังนั้นก็เลยต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจทั้งคนในพื้นที่และก็หน่วยงานภาครัฐกันด้วยนะคะ